การกำหนดจิตให้เป็นอิสระอย่างแท้จริง จะต้องฝึกให้ได้ก่อนที่เราจะตาย เพราะนี่คือข้อแตกต่างระหว่างคนที่ยังจมอยู่กับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า กับคนที่สามารถเป็นอิสระทางจิต หรือมีอำนาจจิต ระหว่างที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ เขาไม่มีอำนาจหรือไม่มีสติในการรู้ตัว ว่าขณะนี้ตนเองกำลังอยู่ในสภาวะอะไร มีอิสระแค่ไหน มีอำนาจแค่ไหน เขาจะยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมตลอดเวลา หรือจมอยู่กับความทรงจำที่เขาเคยสร้างขึ้น การที่เขาไม่สามารถพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้นั้น ไม่ใช่เพราะสนามแม่เหล็กโลกดึงเขาไว้ แต่เป็นเพราะ ความคิด ความเชื่อ และประสบการณ์ที่เก็บไว้ในจิตใต้สำนึกของตัวเขาต่างหาก ที่ทำให้เกิดสภาวะนั้น และเจ้าตัวประสบการณ์นี้เองที่มีกระบวนการวนกลับไป วนกลับมา ซึ่งรหัสทางพลังงานลักษณะนี้จะนำพาให้จิตของพวกเขากลับมามีประสบการณ์ใหม่อีกครั้ง หากเขาเคยมีประสบการณ์ทั้งดีและร้าย ประสบการณ์เหล่านั้นก็จะวนเวียนกลับอีก หรือทำให้เขาจมดิ่งอยู่กับเรื่องราวต่างๆ ที่ตนเองเคยสร้างขึ้น ทั้งๆที่เขาสามารถเป็นอิสระได้เดี๋ยวนั้น หากเขารู้จักกับคำว่า สติ สิ่งนี้คืออำนาจที่ทุกคนมีอยู่ แต่ปัญหาคือ เขาไม่เชื่อว่าเขามี และไม่รู้ด้วยว่า เขามี